สวัสดีครับวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้เราก็มาแกะกล่องนะครับ เจ้าตัวจอยตัวนี้นะ Gamesir G8 Plus Galileo ที่เป็นไร้สายนะครับผมเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธนะ แต่ว่าเขามี USB-C มาให้ด้วย ซึ่งจะต่อแบบมีสายก็ได้นะครับผมเป็นตัวจอยรุ่นใหม่จากตัว Gamesir เลยนะ ซึ่งปกติก็จะสามารถต่อได้กับตัวโทรศัพท์มือถือใช่ไหม iOS หรือว่า Android นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ ที่น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือต่อกับตัว Nintendo Switch ได้นะครับ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้ลุงแมวก็เลยแกะมานะครับ แล้วก็ลองเอามาเล่นกับตัว Nintendo Switch ก่อนนะ โดยที่ลุงแมวจะไม่ต่อแอปอะไรของเขาเลยนะครับผมอารมณ์แบบมองว่าเป็นจอยอันหนึ่งนะ แกะมาสดๆแล้วก็ลองมาเสียบกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ พอแกะออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่าได้ของแถมมาโอเคเลยนะ คือมีทั้งตัวจอยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบเปลี่ยนอนาล็อกนะครับเขาก็จะมีให้เปลี่ยนหลายแบบนะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มีทั้งทรงโดมก็มีนะ ทรงเป็นเล็กๆ คล้ายๆสวิชก็มี อันนี้ก็แล้วแต่ตามถนัดนะครับผม แล้วก็วิธีการ pair ก็ไม่ยากนะ กดปุ่มตัวที่ข้างๆตัว M นะ เหมือนเป็นจุดค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม Y นะแล้วก็มันก็จะเข้าสู่ pairing mode นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ Nintendo Switch นะ ก็เป็น Change Grip Order นะ แล้วก็ pair ได้เลยนะครับ คุณภาพของการประกอบนี่ถือว่าดีมากนะครับ เนียบ สุดๆเลยนะ แล้วก็ มีคุณภาพดีนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก แต่ว่าก็เป็นพลาสติกออก มีความหยาบๆนะครับ สามารถจับกระชับมือนะ ด้านหลังเนี่ยมีแบบมี texture นะครับทำให้มีความเป็นตัว grip นะ จับกระชับมากนะครับ ก็ปุ่มก็มาครบครันนะตัว A B X Y นะครับ แต่ว่า Layout เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัว ของ Nintendo Switch นะ แต่ว่ามันจะเป็น Layout ของตัว Xbox นะครับผม แล้วก็จะมีตัว D-pad มาให้เรียบร้อยด้านหลังเนี่ยมีปุ่มเสริมให้ 2 ปุ่มนะครับ สามารถตั้งได้นะ controller ตัวนี้ยืดได้ยาวมากเลยนะครับ สามารถใส่ตัว Nintendo Switch ได้สบายเลยนะ ลุงแมวลองเอาเล่นนะครับกับตัว Nintendo Switch OLED นะ ก็เสียบได้สบายไม่มีปัญหานะครับ การหนีบก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับ แข็งแรงมากนะ คือไม่ได้ต้องกลัวว่าแบบขยับขยับแล้วก็ตัว Nintendo Switch จะหลุดออกมานะ ต่อให้คว่ำหน้านะครับ ก็ไม่หลุดออกมาแน่ๆนะครับ แน่นหนาพอสมควรนะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆเป็น พลาสติกออกมาทางยางๆหน่อยนะลุงแมวว่าก็ไม่ทำให้ตัวด้านข้างของตัว Nintendo Switch เป็นรอยนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังที่มีคำว่า Gamesir นะครับ ที่รองรับตัว Nintendo Switch เนี่ยก็เป็นยางก็ปกป้องทุกรูปแบบนะ ถือว่าคุณภาพนะครับของตัวการประกอบนะ การวัสดุการเลือกมานี้ถือว่าเป็นจอยที่พรีเมียมเลยนะครับ ดูดีมากนะ พอลองเล่นนะเกมแรกที่ลองนะครับ ก็คือเมกาตันมูซาชินะครับผมก็เกมหุ่นยนต์นะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เล่นแล้วมันมาก <laughs> คือกดแล้วมันแบบ action จ๋าเนาะคือจอย Switch อ่ะมันไม่ถนัดขนาดนี้นะโดยปกติ อันนี้มันให้ feeling เหมือนกับเราจับ พวกจอย full size นะครับ แต่ว่ามีหน้าจอเป็นตัว Switch นะ กดดีนะครับ กดมันนะ กดหันซ้ายหันขวา แล้วก็สำหรับลุงแมวเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวอนาล็อกที่เขาให้มาเพิ่มเลยนะ คือมันถนัดมือมากนะครับ ตำแหน่งอะไรจับนี้ถือว่าโอเคเลยแหละ ให้ feel ประมาณตัวจอย Xbox นะ ถือว่าโอเคมากนะครับ ถือว่าโอเคมากตัวการจับอะไรใดๆการหันหน้านะครับ การกด action ท่าไม้ตายนี่ถือว่าดีเลยนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองไปเล่นมาริโอนะดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา ใครที่คิดว่ามันจะ lag หรือเปล่าเพราะมันเป็นบลูทูธ อันนี้เท่าที่ลองโดยส่วนตัวมันไม่ lag นะ เพราะว่าจริงๆตัว Switch เองเนี่ยมันก็เป็นบลูทูธอยู่แล้วนะครับ เวลาต่อกับจอยของเขาเองอะเนาะใช่ไหมมันไม่ได้ต่อด้วยสายนะครับ แต่ว่าถ้าใครกลัวมันแบบ lag นะเขาก็ยังสามารถเสียบเป็นระบบแบบต่อสายก็ได้นะ ก็เอา USB-C มาเสียบที่ตูดเหมือนกันนะครับ ก็ต่อได้เหมือนกัน อาจจะหาซื้อ USB-C สายสั้นๆมานะ แต่เท่าที่ลุงแมวลองเนี่ยมันไม่ lag แต่มันก็จะมีประเด็นนิดนึงนะ ตอนที่เวลาเราจะแบบ wake up เครื่องอะไรเงี้ยนะครับ เป็นแบบ sleep mode แล้ว wake เครื่องอ่ะ การเชื่อมต่อกด ตัวปุ่มจอย GameSir เนี่ยมันอาจจะมาช้ากว่าตัว Switch ไปนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะมีนิดหน่อยนะ นิดหน่อยบางทีที่อาจจะกดแล้วมันอาจจะไม่ติดบ้างนะครับ นิดหน่อย แต่ว่าน้อยมากนะ น้อยมากก็แทบจะไม่รู้สึกละกันแคทเธอรีนนะครับลุงแมวลองเล่นแคทเธอรีน Full Body ซึ่งอันเนี้ย จะใช้ตัว D-pad เป็นหลักนะ ก็โอเคนะ ก็บังคับประมาณนึงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ถนัดเท่ากับ D-pad ของตัว Xbox นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ถนัดเท่ากับ D-pad ของตัว Nintendo Switch นะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปุ่มหลังเนี่ยก็สามารถตั้งได้นะ อยากให้ตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ลุงแมวว่าตำแหน่งของปุ่มหลังมันอาจจะ สำหรับลุงแมวเนี่ยอาจจะเข้ามาใกล้ตัว grip ไปนิดนึงนะครับ ก็ทำให้ถ้าเกิดไปตั้งปุ่มหลังอะไรที่มันแบบกดแล้วมันจะแบบเป็นปุ่มที่ต้องแบบใช้ความรวดเร็วรุนแรงอะไรเงี้ยนะ แบบกดตอบสนองทันทีอาจจะไม่ค่อยถนัดมาก อาจจะเหมาะสมนะครับกับพวกที่มันเป็นปุ่มแบบ เติมยาเนาะหรือว่าใช้เป็นปุ่มเกมวางแผน หรือว่าเอาไว้เลื่อน dialog อะไรเงี้ยโอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมาแบบตั้งปุ่มแล้วเป็น action น่ะลุงแมวว่า ตำแหน่งของมันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะตัวปุ่มนะเนื่องจาก layout เป็น A B X Y เนาะไม่ใช่ ซึ่งเป็นของ Xbox ใช่ไหมจะไม่เหมือนกับตัว Nintendo Switch ก็ตัวนี้มันจะสลับหมดเลยนะครับ ทั้งตัว A B แล้วก็ X Y นะ วิธีการง่ายๆก็คือถ้าซีเรียสนะครับ ก็คือเข้าไปในตัวแอปของตัว GameSir ได้นะ แต่เราไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าจริงๆ เราก็จำได้อยู่แล้วเราเล่น Switch มานาน <laughs> เรานึกออกว่าเป็นแบบไหนเนี่ยแต่ว่าเข้าไปได้นะครับ แล้วก็กดสลับปุ่มได้ แต่สำหรับลุงแมวจะงงกว่าเดิมนะ คือมันก็จะตรงกันนะครับ คือปุ่ม A B เนี่ยเวลากด A เนี่ยมันก็จะตรงกับในเกมนะ แต่ว่าเราก็จะงงนิดนึงว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สามารถ ตั้งได้นะแล้วก็โทนการสั่นอาจจะไม่ได้เหมือน Rumble HD Rumble ของตัว Switch เนาะก็จะเป็นการสั่นแบบใหญ่ๆนะ แต่ว่าสำหรับลุงแมวว่ามันสะใจดีนะก็ เอาเล่นเมกาตอนมูซาชินี่คือแบบโอ้โหแบบสั่นอาจจะคล้ายๆ DualShock นะครับของ PlayStation 4 สมัยก่อนนะจะเป็นการสั่นแบบนั้นนะสั่นแบบรวมๆนะก็สนุกดีสนุกดีไม่ได้มีปัญหาก็ ทำให้เล่นเกมสนุกนะสิ่งที่จะติดอย่างเดียวสำหรับลุงแมวนะครับสำหรับเจ้าตัวจอยตัวนี้คือน้ำหนักนะเนี่ยนะน้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่313 กรัมนะก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับพอบวกตัว แท็บเล็ตนะของตัว Switch เข้าไปอีกเนี่ยก็ OLED นะครับก็มีน้ำหนักพอสมควรแหละซึ่งปัญหาตรงนี้จะไม่พบถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่าโทรศัพท์มือถือปกติน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากใช่ไหมแต่ว่าสำหรับตัว GameSir ตัวนี้ก็หนักอยู่นะครับถ้าเอามาใช้กับ OLED ถามว่าหนักแค่ไหนนะจริงๆถ้าเราเอาไปเทียบกับพวกช่วงนี้ลุงแมวเล่น ROG Ally X นะก็ไม่ได้หนักกว่านะก็คือหนักประมาณนั้นนะครับหนักประมาณพวก Steam Deck พวก ROG Ally แถวนั้นนะก็ไม่ได้หนักกว่าเยอะนะก็คือถือได้นะครับถือได้แต่ว่าถือมือเดียวนานๆนี่ก็อาจจะมีสั่นๆหน่อยนะครับแต่ว่า feeling ของเครื่องในการจับถือมันแน่นมันกระชับเนาะมันก็ อาจจะไม่ได้เรียกว่าลำบากมากนะแต่ว่าไม่เบาเท่าตัวการใช้ Switch แล้วก็ใช้จอยของเขาแน่นอนก็แลกมานะครับกับการจับถนัดมือมากขึ้นจับสบายมากขึ้นอย่างมากนะอย่างมากนะครับผมแล้วก็เอาเล่นเกมพวกแอคชั่นต่างๆใดๆที่รู้มาว่าก็เพลินอยู่แต่จริงๆรวมไปถึงพวกจริงๆเกมวางแผนก็ได้อยู่นะถ้าเกิดเราต้องการใช้ปุ่มหลังนะครับแล้วก็กดเนี่ยมันจับถือถนัดกว่ากันมากๆแต่ก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เดี๋ยวลองไปเล่นต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นกับตัวพวกมือถือนะกับอื่นๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีใครลองแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็บอกกันมาได้นะลุงแมวขอลาแล้วนะครับเจอกันใหม่ในถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม